เรียนอาจารย์ที่เคารพนะฮะและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะฮะวันนี้พวกเรากลุ่มที่หนึ่งนะฮะจะมาพูดถึง การวิเคราะห์อัตราส่วนทางการเงินของบริษัทเสริมสุขจำกัดมหาชนครับผม เอาละครับเราจะมาเริ่มจากอัตราส่วนทุนหมุนเวียน อัตราส่วนอุตสาหกรรม ศูนย์จุดเจ็ดห้า เท่า ปี สองห้าหกสี่ นะฮะสินทรัพย์หมุนเวียนเท่ากับ สองพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ล้านหกแสนเจ็ดหมื่นแปดร้อยยี่สิบ ครับผมหนี้สินหมุนเวียนนะฮะเท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ดล้านสี่แสน สี่หมื่นห้าพันหกสิบหก นะครับ ถ้าเราเอาสินทรัพย์หมุนเวียนกับหนี้สินหมุนเวียนมาหารกันนะฮะเราก็จะได้เท่ากับ หนึ่งจุดสองห้า เท่า ดังนั้นจากอัตราส่วนทุนหมุนเวียนที่คำนวณได้กิจการมีความคล่องตัวดี เพราะมีสินทรัพย์หมุนเวียนที่ใช้ ชำระหนี้ สินหมุนเวียนมากกว่าค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมในกลุ่มเดียวกันถือว่าเหมาะสมครับผม
สอง อัตราส่วนหนี้สินต่อทุน อัตราส่วนอุตสาหกรรม ศูนย์จุดเก้าห้า เท่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนี้สินรวมส่วนส่วนของผู้ถือหุ้น เท่ากับ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบล้านสองแสนสองหมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบหก ส่วน เก้าพันหนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด เท่ากับ ศูนย์จุดสี่สอง เท่า ดังนั้น ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กิจการก่อหนี้สินน้อย ไม่มีความเสี่ยงทางการเงินในการจ่ายคืนหนี้ในอนาคต สาม อัตราส่วนหนี้สินต่อสินทรัพย์รวม อัตราส่วนอุตสาหกรรม สี่สิบเก้าจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนี้สินรวมส่วนสินทรัพย์รวม คูณ หนึ่งร้อย เท่ากับ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบล้านสองแสนสองหมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบหก ส่วน หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ดล้านหกแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม คูณ หนึ่งร้อย เท่ากับ ยี่สิบเก้าจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กิจการมีความเสี่ยงค่อนข้างต่ำ มีค่าน้อยกว่าค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมในกลุ่มเดียวกัน ถือว่าเหมาะสม
ซึ่งสมาชิกของพวกเราก็จะประกอบด้วยฮะหนึ่งนะฮะนางสาวพัฒานิชมณีไมครับผมสองกับผมนะฮะนายชลสิทธิ์เขจรลักษณ์สามนางสาวกมลรัตน์จิตอักษรสี่นางสาวจันจิราบางนาห้านางสาววิภาวดีแก้วสุขหกนะฮะนางสาวสิริธรถึงเสียบยวนครับผม